สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้พามาส่องกันเพลินๆกับเหรียญพระอาจารย์ฝั้นอาจาโรรุ่นที่ สิบสาม นะครับ เป็นเหรียญที่ได้มานานแล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่มีเวลาทำคลิปให้เพื่อนๆได้ชมกันเลย พอดีวันนี้มีจังหวะพอดีนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาส่องกันเลยนะครับ เหรียญรุ่นนี้จะเป็นรูปไข่ขนาดเล็กนะครับ เป็นเนื้อทองแดงรมดำ จัดสร้างโดยพลตำรวจตรีสนั่นสะอาดพักนะครับ มีเนื้อทองแดงรมดำอย่างเดียวนะครับ ยังไม่เคยปรากฏเนื้ออื่น เช่นเนื้อเงิน เนื้อทองคำ หรือว่าเนื้อนวโลหะ เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ดูง่ายนะครับ แล้วก็การแกะบล็อกเนี่ยของช่างที่แกะรุ่นนี้เนี่ยทำได้ดูดี ดูเป็นธรรมชาติ แล้วก็มีมิติมากเลยนะครับ เอาไว้ศึกษาเป็นเบสิกในการดูเหรียญแกะบล็อกรุ่นอื่นๆในยุคปี สองพันห้าร้อยสิบ กว่าของหลวงปู่ฝั้นได้เลย เวลาเราส่องกันนะฮะ เพื่อนๆจะสังเกตว่าบริเวณสันจมูกของหลวงปู่เนี่ย ตั้งเป็นแนวนะครับ เราจะตะแคงข้างดูเนี่ย จะชัดเจนยิ่งขึ้น ช่างเนี่ยจะแกะดวงตานะครับ ของหลวงปู่เนี่ยมีความลึกคมมาก ในรูหูร่องหูเนี่ย ก็จะมีความลึก มีเส้นเสี้ยนในรูหู บริเวณเส้นคอก็เช่นกันนะครับ แกะได้มีความตั้งชันเป็นแนวเลยนะครับ เดี๋ยวดูกันไปเรื่อยๆนะครับ บริเวณสังฆาติ เพื่อนๆเห็นไหมฮะ เวลาเราตะแคงดู มีความเป็นคลื่นผิวนะฮะ ทำให้ดูว่าจีวรเนี่ย ดูเหมือนมีชีวิตนะฮะ มีการยับย่นของจีวร การแกะบล็อกนะฮะ ตัวของอักษรเนี่ยก็จะมีความอ้วนเป็นแท่งนะฮะ มีเส้นแตกตามเส้นที่แกะบล็อกนะฮะ นี่เห็นไหมครับ ตรงยอยักษ์กับฝอฝอฝานะฮะ มีเส้นโค้งนะฮะ คมๆ แล้วก็จะมีเส้นสายฝนเนี่ยที่วิ่งจากบนลงล่างนะ เป็นเส้นๆหลายๆเส้นเลยฮะ วิ่งมาถึงกลางศีรษะของหลวงพ่อเนาะ นี่จุดเอาไว้ดูเนาะ ยอยักษ์โค้งเป็นเส้นเล็กๆคมๆนะครับ เส้นเกศาติดชัดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันนะครับ ตัวอักษรเนี่ยเป็นแท่งอ้วนชัดเจนนะครับ มีเส้นสายฝน วิ่งกลางพื้นเหรียญนะครับ เส้นคมๆ เห็นเส้นคมๆนี้ไหมฮะ รายละเอียดของอัฐบริขารเนี่ยก็มีความชัดนะครับ มีเส้นแตกตาม รอยต่อยันนะครับ ดูขอบปิ้นนะฮะ วันนี้ก็มีโอกาสได้นำเหรียญรุ่นนี้มาให้เพื่อนๆได้ฝึกกันดูนะครับ ดูความคมความชัด รอยแตก รอยต่อยัน ดูเส้นสายฝนให้เป็น ถ้าดู คล่องขึ้นแล้วนะครับ ยังสามารถนำไปปรับในการดูเหรียญปั๊มในยุคปี สองพันห้าร้อยสิบ กว่าของเหรียญรุ่นอื่นๆได้นะครับ วันนี้ก็ขอลาเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ